หนูดีมันด้วยจ้า
อร่อยจังเลย
อร่อยมาก
เฮ้ยน้องนายกินขนมอะไรอ่ะพี่ขอกินด้วยได้ไหม เฮ้ยนี่มันขนมพริงสโก้นี่นาที่พี่ชอบไง รส sour cream ด้วยรสโปรดพี่เลยขอกินด้วยได้ไหมน้องนาย
ไม่ได้พี่ดีมรสนี้หนูชอบหนูอุตส่าห์เก็บตังค์มาด้วย
นะนะขอกินได้ไหมนะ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 
โอ้พี่หนูลืมทำการบ้านอ่ะหนูขอไปทำการบ้านก่อนนะ
เอ้า อะไรอ่ะ ขอกินด้วยก็บอกให้ไปทำการบ้าน ช่างเถอะไม่เป็นไรไปซื้อหน้าปากซอยเอาดีกว่าร้านยายม้วน
ทำไมเป็นแบบนี้นะ
คุณเขาเล่นสกูตเตอร์อยู่เหรอพี่ขอเล่นด้วยสิ
ไม่ได้หรอกพี่ดีหนูเล่นอยู่ พี่ดีต้องต่อคิวสิถ้าพี่ดีอยากเล่นนะ
นานไหมอ่ะคุณเขา
ไม่นานหรอกพี่ดีแค่1 วันเอง
ว้าวเร็วจริงๆด้วยเดี๋ยวพี่เก็บตังค์ไปซื้อปีหน้าก็ดีนะไม่ต้องแบ่งพี่หรอก
ว่าอะไรของพี่ดีอ่ะหนูไม่ฟังไม่อยู่เรื่องฮะหนูไปที่ตื่น
ทำไมวันนี้น้องๆเป็นอย่างนี้อ่ะน้องนายก็ไม่แบ่งขนมคุณเขาก็เล่นสกูตเตอร์เล่นตั้งหนึ่งวันแล้วจะให้เรามาเล่นเวลาไหนเนี่ยพรุ่งนี้เราก็ไปเรียนสอบอีก
ฮ่า อีกแล้วเหรอเนี่ย ทำไมเป็นแบบนี้นะ ลูกๆอ่ะไม่ยอมแบ่งของกินไม่ยอมแบ่งของเล่นกันเลยอ่ะ อย่างนี้อ่ะไม่ได้การแล้วอ่ะพี่ดีอ่ะน่าจะเศร้าน่าดูเลย พี่ดีเป็นอะไรทำไมมานั่งเศร้าอยู่ตรงนี้ล่ะลูก
ตลกนะพี่นายเนาะ
ใช่เขาตลกมากเลยเนาะ เขานั่นมันหมามีกับพี่ดีนี่นะ
แต่พี่นายเขาคุยอะไรกันน่ะ
นั่นนะสิของเขาพี่ก็อยากรู้เหมือนกัน
งั้นเราไปแอบฟังกันเถอะ
ก็วันนี้หนูไปขอน้องไนล์กินขนม น้องไนล์ก็ไม่แบ่งหนู และหนูก็ไปขอคุณเขาเล่นสกูตเตอร์ คุณเขาบอกว่า รออีกหนึ่งวันได้ไหมคุณจะเล่น
อ๋อถึงจะได้เล่นเหรอโอ้ยพี่ดีอ่ะไม่ต้องเสียใจไปนะเพราะว่าน้องอ่ะยังเด็กอยู่น้องอาจจะไม่รู้ว่าสิ่งที่น้องพูดน่ะน้องหมายถึงอะไร พี่ดีให้อภัยน้องได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ดีแล้วแหละพี่ดีเพราะเราเป็นพี่น้องกันน่ะก็ต้องรักกันเดี๋ยวเมียจะช่วยสอนน้องให้ว่าให้รู้จักแบ่งปัน
แสดงว่าเราทำไม่ดีกับพี่ดีแน่ๆเลย ไม่มีความเสียใจมากเดียวนะพี่นาย
ใช่คุณเขา เรายังมีขนมอยู่
ใช่พี่นายถ้างั้นเราไปแบ่งพี่ดีกินดีกว่า
ไปกันเถอะคุณเขา
พี่ดีหนูขอโทษนะ ที่วันนี้หนูไม่แบ่งขนมพี่ดีกินเลย แล้วก็ไม่แบ่งของให้พี่ดีด้วย
โอ้โหขุนเขาน้องไนล์วันนี้มาขอโทษพี่ดีเหรอครับ
ได้ครับ
พี่ดีอ่ะไม่ได้โกรธน้องๆใช่ไหม
ใช
วันนี้ขอมาให้
ใช่่ อุ้ยขุนเขามีของมาให้พี่ดีด้วยเหรอ โอ้โห
ไม่รู้
ขุนเขาอ่ะกับพี่ไนล์มีขนมมาให้พี่ดีเยอะเลยอ่ะอุ้ยอันนี้ขนมอะไรเนี่ย
เยี่
อันนี้สเนลหรือเปล่าหอยทากหรือเปล่าเด็กๆอันไหน
อันนี้มอนเตอร์
monster โอ้โหมีขนมให้พี่ดีเยอะแยะเลย ว้าวนี่มันขนมอะไรคุณ
ดาวิดเกมดาวิดเกม
ครับ
อันไหนให้พี่ดีเหรออันไหนให้พี่ดีอ่ะ
ให้พี่ดีเลือกเองครับ
ขอเสียง
พี่ดีเลือกสีส้มพี่ดีถ้าอย่างงั้นน่ะแกะดูเลยแกะดูเลย
โอเค
ข้างในเป็นอะไรนะมันมีว่าวงกลม
หนูว่าสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมเหรอตึ๊บ นี่พี่ดีได้
หัวใจ
หัวใจ หูสวยมากเลยคุณเขาได้อะไรคุณเขาได้รูปล่ม
ลง
เฮ้ยติดอีกแล้ว
เดี๋ยวเลย
โอ้โหขุนเขาได้สามเหลี่ยม
หนูได้สี่เหลี่ยม
ง่ายมากเลยใช่ไหมขุนเขาง่ายมากเลย
วิธีที่ดีที่สุดคือใช้เล็บ
ใช่เลย พี่ไนล์ได้รูปอะไรครับ
ยังไม่รู้ครับ
ไหนแกะดูซิพี่ไนล์เปิดดูซิ ปึ๊บ อุ้ย
ไม่ต้องคนได้ไม่ง่าย
รูปยิ้มอ่ะพี่ไนล์ได้รูปยิ้มอ่ะน่ารักมากเลยเดี๋ยวเราจะให้เด็กๆแกะนะพี่ดีแกะรูปหัวใจก่อนเลยพี่ดี
แกะเลยเหรอ
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
รู้สึกใจเลยนะ
นี่หนูแกะไป
คุณเขาแกะยังไง เพราะคุณเขาใช้ปากแกะเหรอ อร่อย
คุณอย่าขี้โกง
รสชาติเป็นยังไงอ่ะขุน
อร่อยนิ่ม
มันเหมือนมะม่วงไหม
ดูไหมใครจะเสร็จก่อนกัน
มะม่วงกวน พี่ไนล์ได้รูปง่ายอยู่นะเนี่ยวงกลมง่ายไหมครับ
ง่ายครับ
ง่ายครับหนูตอนนี้เด็กๆลงมือแกะใหญ่เลยโอ้ฉีกเลยนี่ไม่ได้แกะนะเนี่ยนี่เขาเรียกฉีกพี่ไนล์
เสร็จแล้ว
ระวังนะห้ามขาดนะ
นี่ค่ะหนูเสร็จแล้ว
ถ้าขาดนี่ตรุยนะ
เสร็จแล้ว
อ๋อพี่ไนล์เสร็จแล
หนู้แต่ตอนนี้
ว
พี่ไนล์เป็นวงกลมนี่ไง
นี่หนูแตะก่อน
ของขุนเขาเป็นสามเหลี่ยม
หนูแตะก่อนนี้ นะ
ดีดนิ้วทานอสเหรอ เฮ้ย
แกะเลย
แค่ดีดนิ้วนี่ได้เลยเหรอพี่ดี
ใช่
โอ้โห ไหนเป็นหัวใจไหม
นี่ทุกคน พี่ดีแกะเป็นหัวใจ โอ้โห น่ารักมากเลยอ่ะ
หนูจะทำให้มันหายไป3 2 1
โอ้โห เข้าปากไปเลย นี่คือวิธีการหายไปนะทุกคน
ต่อไปหน้ายิ้ม
กินเลยเหรอพี่นาย มัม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  อร่อยไหมครับอร่อยไหม
อร่อยครับ
รสชาติเหมือนมะม่วงกวนไหมเนี่ย
เหมือนครับมาพี่ดี เดี๋ยวเราจะมาเล่นสกูตเตอร์กันเถอะ
ได้เลยน้องไนล์
พร้อมแล้วไปกันเลยพี่ๆ Let's go ว้าย มาพี่ยกมาพี่ยก
โอ้โห ดูสิ เด็กๆแบ่งของเล่นกัน สนุกมากเลยอ่ะ ใช่ไหมพี่ดี
ใช่
น้องไนล์กับขุนเขา ต่อไปอ่ะ เวลามีอะไรก็ต้องแบ่งพี่ๆด้วยนะ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะครับ
เข้าใจครับ
ใช่แล้ว เพราะว่าเราเป็นพี่น้องกัน ต้องยังไงคะเด็กๆ
แบ่งปันกัน
แบ่งกันแล้วก็รักกันใช่ไหม มีกิน มีเล่นก็ต้องแบ่งกันนะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปด้วยนะคะก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวี
ช่องโอนายช็อตส่วนคุณข่าวทีวี
แล้วก็หนูดีเกมเมอร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอชอบดี ขอชอบดี